คนหมดรักนะคะ เขาจะไม่สนใจทำ3สิ่งนี้แน่นอน ดังนั้นคุณมาดูนะว่า3สิ่งนี้คืออะไรข้อแรกเลย เขาจะชอบพูดถึงความไม่พอใจเกี่ยวกับเรานะคะ ก็คือบ่นอยู่นั่นแหละ ทำอันนั้นก็ไม่ถูกใจ ทำอันนี้ก็ไม่ถูกใจ ทำอันนั้นก็ไม่ดี ทำอันนั้นก็ไม่ได้ มีแต่เรื่องราวไม่พึงพอใจเกี่ยวกับเราเลยนะคะ เขาจะทำแบบนี้กับเราเสมอสำหรับคนที่เขาไม่สนใจและเขาอาจจะหมดรักเราแล้วด้วยซ้ำนะคะเขาจะไม่แสดงความสนใจในสิ่งที่คุณมีความสุข
ข้อที่สองนะคะ
คุณบอกว่าคุณชอบอันเนี้ย คุณอยากได้อันเนี้ย แล้วคุณชอบทำแบบเนี้ย ไม่สนใจนะคะ ก็คือโฟกัสแค่ตัวเขาเอง เขาไม่ได้สนใจคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งคุณเองที่เป็นคนรักของเขาเลย คือถ้าเราอยู่ในความรักนะ คู่ลักษณะแบบนี้มันไม่มีทางโต เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่สนับสนุนซึ่งกันและกัน คือเขาโฟกัสแค่ตัวเขาเอง ประหนึ่งกับว่าเหมาะกับการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวค่ะ คำว่าคู่เนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่แบบสนับสนุนซึ่งกันและกัน ช่วยกันดูแลกันและกัน คนนี้ออกนอกลู่นอกทางอีกคนก็ตบตบตบเข้ามาให้มันเข้าร่องเข้ารอย พูดง่ายๆว่าชวนกันเติบโตชวนกันได้ดีอ่ะ อันนี้คือคู่ที่รักกัน แต่สำหรับเขาคือมันไม่ใช่ โอเคไหม สเต็ปถัดไปข้อที่3ค่ะ ไม่เอาใจใส่ในสิ่งที่คุณพูด เวลาที่คุณพูดหรือคุณแบบขอร้องให้เขาช่วยเหลืออะไรประมาณเนี้ย เขาไม่ได้สนใจ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ แกล้งทำเป็นลืม แล้วไม่ได้เป็นแค่ครั้งเดียวนะ เป็นทุกรอบ เป็นบ่อยมาก จนคุณรู้สึกว่าพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย แล้วเป็นอะไรที่คุณต้องแบกรับไว้อยู่คนเดียวอะเหมือนเป็นเดอะแบกเลยอะคุณนะนะคะ มันก็จะทำให้คุณเหนื่อย ในความสัมพันธ์ทำให้คุณลำบาก ซึ่งถ้าเรามองตรงๆนะ คนที่เขาชอบจริงๆ คนที่รักจริงๆอะเหมือนกับคุณตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งอะ คุณจะทำให้สิ่งนั้นอะ ชอบคุณ คุณจะทำให้สิ่งนั้นพึงพอใจคุณ โอเคไหม คุณจะทนุถนอมสิ่งนั้นนะคะ อันนี้คือธรรมชาติของความรัก แต่ตัดภาพมาที่เขาคือไม่ได้เป็นแบบนั้น ถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ เราก็ต้องมาถามตัวเองให้ดีๆว่า เอ๊ะ เราวางเซตเป้าหมายในเรื่องของความรักเราเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด หรือมันไม่ได้ตรงสเปคกับคุณนะ มันไม่มีคำว่าเสียเวลาหรอกค่ะ ชีวิตคุณมีค่าเสมอ เลือกคนผิดสามารถเลือกใหม่ได้นะ โอเคไหม ดังนั้นน่ะ อะไรก็ตามที่มันดีสำหรับตัวคุณแล้วคุณมีความสุขอะ คุณจงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนใช้ชีวิตนะคะ โอเคเนาะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชชะเอมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ